ใกล้วาเลนไทน์
ใช่เดือนแห่งความรักค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์ สี่พันห้าร้อย ตราโดนัท
วันนี้สิ่งที่พิเศษจะนำมาซึ่งความรู้สึกพิเศษ โตโยต้ามอบของขวัญฉลองยอดขายอันดับหนึ่ง ซื้อโตโยต้าวันนี้รับฟรี Samsung Galaxy Note สี่ และเอกสิทธิ์สำหรับลูกค้าโตโยต้าทุกท่าน สมัคร Toyota Privilege เพื่อรับส่วนลดและสิทธิพิเศษจากร้านค้าชั้นนำมากมาย วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
บินประหยัดสุดๆที่ แอร์เอเชีย ดอท คอม จอง Air Asia วันนี้ทุกเส้นทางบิน ไม่มีค่าธรรมเนียมน้ำมัน เส้นทางบินในประเทศราคารวมเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท ต่างประเทศราคารวมเริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท จองด่วนวันนี้ถึง แปด กุมภาพันธ์นี้ที่ แอร์เอเชีย ดอท คอม
เอส วี Design Square ราชพฤกษ์ที่สุดกับกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์คุณภาพระดับโลก ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ให้คุณแต่งบ้านสวย ครบวงจร เอส วี Design Square ราชพฤกษ์
ริ้วรอย ตัวแฉอายุ บุม recommend เซรั่มพลังทองที่ดีที่สุดของ บี เอส ซี ปนัดดา มีสารสกัดใบไม้สีทอง ผสานอนุภาคทองคำ ริ้วรอยดูลดเลือนได้ บุมมั่นใจ คลิก บี เอส ซี ปนัดดา ดอท คอม
คุณรู้หรือไม่ว่าผู้สูงอายุจำนวนมากที่เปลี่ยนผ้าอ้อมบนเตียงสามารถยืนได้ หากเขายืนได้เราควรให้เขาไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกการเคลื่อนไหวเพื่อป้องกันการนอนติดเตียง กางเกงผ้าอ้อมไลฟ์ลีสวมใส่ง่ายด้วยตัวเอง ยืดหยุ่น ดึงขึ้นลงง่ายคล้ายกางเกงชั้นใน ให้เขาสวมใส่เองง่าย
เราไปทำบุญกันมา
การเข้าห้องน้ำเองเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยฝึกการเคลื่อนไหวของร่างกาย กางเกงผ้าอ้อมไลฟ์ลี
สาดความสดชื่นด้วย Minute Maid Splash น้ำส้มคุณภาพที่มีแคลเซียมและวิตามินอ ี Splash มีชีวิตมีชีวา
เพราะผิวแห้งกร้านต้องการโลชั่นที่ช่วยฟื้นบำรุง Vaseline Total Moisture พร้อม Stratis ทรี Multi Layer Moisture ซึมซาบอย่างล้ำลึกเพื่อช่วยฟื้นบำรุงผิวแห้งกร้าน ให้น่าสัมผัสตลอดวัน พลังแห่งการช่วยฟื้นบำรุงจากวาสลีน
ทำไมถึงดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
ทำไมหรอ
ก็
ก็อะไร หึ
ก็อืมก็ ก็นั่นแหละ กาแฟเนเจอร์กิฟต์
เหนือชั้นกว่าทุกมุมมอง ครั้งแรกกับกล้องหมุนได้อัตโนมัติหนึ่งเดียวจาก Oppo เอ็น ทรี พิเศษลูกค้า เอ ไอ เอส เมื่อซื้อ Oppo เอ็น ทรี รับส่วนลดค่าบริการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือน พร้อมเน็ตไม่อั้นถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน
สวัสดีเธอ
สวัสดีค่ะ
อ้าว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ มี
ค่ะ
อะไรนะใครมาเมืองไทยเหรอเนี่ย
แคที่เพอร์รี่ค่ะ เป็นนักร้องเนี่ย โอ้โห ดังมาก ๆ เลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาประกาศอย่างเป็นทาง